โอเคครับ ในส่วนของ สาม ความหนานะครับ ในส่วนของเครื่องมือจัดฟันใสนะครับ ข้อดีของมันเลยก็คือว่าโดยปกติอะครับ เราจะเริ่มจากความหนาของพลาสติกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดแปดแปด มิลลิเมตรนะครับคำถามก็คือว่าทำไมเราต้องเริ่มจากความหนาที่น้อยก่อนนะครับลำดับแรกเลยก็คือหลักๆ คือให้คนไข้ปรับตัว ในกรณีที่พลาสติกที่บาง แปลว่าความยืดหยุ่นจะสูงกว่า เวลาใส่ในกรณีเคสที่ซ้อนเยอะๆอะครับ มันจะใส่ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับพลาสติกที่มีความหนา ก็แปลว่ามันจะแข็งยืดหยุ่นได้น้อยกว่านั่นเอง ฉะนั้นคือโดยส่วนใหญ่พอเราใส่พลาสติกที่แข็งๆไปเลยเนี่ย คนไข้หลายคนอาจจะถอดใจ เพราะว่ามันปวดเกิน แล้วก็ถอดเข้าถอดออกยาก ฉะนั้นคือเริ่มจากตัวนิ่มๆ ก็จะส่งผลทำให้คนไข้อะครับค่อยๆ ปรับตัวกับเครื่องมือจัดฟันใสได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับ การที่เราค่อยๆเพิ่มความหนา มันมีสาเหตุอยู่ก็คือว่าการที่เราเพิ่มความหนาพลาสติกที่หนาขึ้น แรงที่นำไปสู่บนฟันเนี่ยก็จะเยอะขึ้น ก็แปลว่าฟันจะเคลื่อนที่ได้ดีกว่านะครับ ฉะนั้นคือการที่เราค่อยๆ เพิ่มความหนาไปเรื่อยๆนะครับ จะส่งผลทำให้ฟันเคลื่อนที่ได้ดี คนไข้ปรับตัวได้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือโดยเฉลี่ยแล้วคนไข้ก็จะมีความร่วมมือที่ดีขึ้น เพราะว่ามีการปรับตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ